สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าร้านยำแตกระดกนะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ รสน้ำยำเขา จะไม่เน้นหวานนะครับ จะมีเปรี้ยวกับ มีเค็ม แต่เป็นรสชาติเค็มแบบนวลๆเค็มแบบไม่โดดนะครับ เป็นร้านที่น่าสนใจอีกร้านหนึ่งเลยทีเดียว แต่บริเวณหน้าร้านเนี่ย เขาจะไม่ได้โชว์เครื่องไว้นะครับ เขาจะยำตามออเดอร์ให้ลูกค้าแล้วก็ จะขายอาหารตามสั่งด้วย นี่นะครับบริเวณหน้าร้าน ใครอยู่ ถนนพานทองบ้านเก่า แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ เนี่ยผมจะให้ดูสีสันน้ำยำ ร้านนี้จะไม่เน้นหวานนะครับ ตามสไตล์เขาเรียกลาวพนัส อันนี้คือ
ยำหอยแครง
ยำหอยแครง
ราคา59 บาทค่ะ
นี่นะครับ สีสัน ยำหอยแครง59 บาทเท่านั้น
อันนี้จะไปข้างหลังนะคะจะไป ข้างหลัง
ก็ ยำต่อไปเลยนะครับผมยาวๆ เราอยู่ที่ร้านนะครับผม
นั่งข้างในสั่งยำ
10 กว่าร้าน ทานปลาร้าไม่ทานปลาร้าก็บอกได้นะ
ไม่ไป
เอาไปแล้วไปแล้วเรียบร้อย เดียวเหรอ
เอาน้ำอย่างเดียวพอแล้วก็จะ
เอาน้ำวางไว้ให้ค่ะ
อันนี้ยำหมูยอไข่แดงเค็มค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ พี่เป็นจันพี่เป็นขายน้ำให้หนูหน่อย ค่ะ
พี่เอาน้ำอะไร
ยำทะเลหมึกกุ้ง ปู 59 บาททุกเมนูเลยนะครับที่นี่ ถ้าแม่ค้าทำช้าไปนิดก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่า แม่ค้าก็เพิ่งมาขายยำแต่รสชาติยำเนี่ยบอกได้เลยว่าเด็ด มีบริการขายออนไลน์ด้วยนะครับ เข้าไปที่เพจได้เลย ยำแตกระดกเข้าไปสั่งจองกันได้ คือจากบ้านผมมาที่เนี่ยระยะทางไกลเป็น10 กว่ากิโลก็ส่งนะครับที่นี่ นี่นะครับยำทะเล
59ค่ะ
59 บาทเท่านั้นน่ะ ที่ผม ต้องการมา เผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ชมก็คือราคาครับราคา59 บาท แต่สามารถกินยำได้ทุกเมนู
ค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็ร้านยำแตกระดกนะคะ อยู่ห่างจากซุ้มวัดโคกท่าเจริญ 100 เมตร อยู่เส้นเดียวกับอบตพานทองหนองกะขะนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงยัน 4 ทุ่มค่ะ แล้วก็มีส่ง Delivery ค่ะ เบอร์ติดต่อ 0626217838 ค่ะ เพจยำแตกระดกค่ะ หรือว่าเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัว เมรีโซกูด MAYRWE แล้วก็เว้นวรรค SO แล้วก็เว้นวรรค GOD ค่ะ ถ้าวันไหนปิดร้านจะแจ้งทางเพจค่ะ ขอบคุณค่ะ